เดี๋ยวแล้วครับอาจารย์
สมเด็จหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์
หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี
ปทุมธานีใช่
นี่เขาเรียกว่าสมเด็จอะไรครับมีตะกรุดด้วย
สมเด็จ12นักษัตร
12นักษัตรนะฮะแปลว่า
ด้านหลังท่านเป็นรูปเหมือนท่าน
รูปเหมือนท่านแปลว่าปีไหนก็ใช้ได้หมด
ปี 06ตะกรุดสองดอก
ปี06 นิยมไหมครับนิยมไหม
ผ งนักษัตรน่ะเดี๋ยวเล่าความก่อน
มันเป็นยังไงครับผงอันนี้
ท่าน ทำในพรรษา3 เดือนห้ามหยุด
ห้ามหยุด
ใช่เขียนลบผงลบผงคือห้ามหยุดทุกวันเลยในพรรษาใช่ใน3
ทำทุกวัน
เดือนห้ามหยุด
โอ้โหเขียนเอาผงมาทำ
กว่าจะได้มาใช่กว่าจะได้มาองค์หนึ่งเนี่ยยากลำบากขนาดไหน ทั้งเก่งวิชาผง
คือผง12นักษัตรนี่ต้องยกให้ท่าน
ใช่
อานุภาพเป็นยังไงครับคิดว่า
12นักษัตร เป็นนพเคราะห์ครบเดือนครบปีหมายว่าคือคุ้มครองป้องกันภัยทุกอย่างมหาอำนาจเมตตาเสน่ห์
ก็สัตว์ 12 นักกษัตริย์12ปีเนี่ย
แล้วเป็นคงพันแคล้วคลาดด้วยตบะบารมีมหาอำนาจ
แสดงว่าโอ้โห
คนที่ทำนี้ได้ต้องมีญาณบารมีชั้นสูง เพราะ3 เดือนเนี่ยห้ามขาดสักวันนึง
ต้องทำทุกวัน
ใช่
ต้องเสกทุกวันผงนี้
ถ้าเกิดวันไหนขาดคือผมจะใช้ไม่ได้เลย
โอ้โห
ต้องทำ พูดง่ายห้ามป่วยห้ามพลาดอ่ะห้ามป่วยเลยอ่ะ
ทำ <laughs> ห้ามป่วยห้ามเป็นห้ามตายห้ามเป็นอะไรทั้งนั้น
ห้ามป่วย ใช่
นี่คือผง 12 นักษัตรปี 06
ถ้าเป็นปั๊บสามารถไม่สามารถทำได้ต้องอีกปีค่อยทำใหม่
โอ้โห
ทำยากมาก
ทำยากนะมันยากเย็นขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่คือผง12นักกษัตริย์นะฮะพระสมเด็จหลวงปู่เทียนนิยมไหมครับท่านอาจารย์
นิยมมาก
หายากไหมครับ
หายากที่สวยไม่จะเจอ๊
เก มีไหมครับเก๊
แกมีมากแต่แกเป็นเนื้อด้านๆแต่ของแท้จะออกเนื้อของน้ำมัน
จริงๆนี่นะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมอยากได้ก็ติดต่อเพจเรามานะครับนะฮะ